เปิดแผนป้องกันปัญหาเด็กจมน้ำ หลังคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติเห็นชอบแนวทางลดปัญหาการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็กและเยาวชนไทย สอดรับกับมติสมัชชาสหประชาชาติที่ต้องการป้องกันการจมน้ำของเด็กทั่วโลก จากสถิติอุบัติเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตพบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสามประเทศไทยมีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำจำนวน สามจุดหก หมื่นคน เฉลี่ยปีละ สามพันหกร้อยสิบสี่ คน เป็นกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เฉลี่ยปีละ เจ็ดร้อยแปดสิบ คน โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการชักชวนกันไปเล่นน้ำและพลัดตกมากที่สุด ขณะที่ทั่วโลกมีคนจมน้ำเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ สามจุดหก แสนคน เป็นกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งจุดสี่ห้า แสนคน ซึ่งส่วนใหญ่จะจมน้ำจากพื้นที่สาธารณะทางนี้กรมพละศึกษาซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการป้องกันการจมน้ำจึงได้ดำเนินโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้เพื่อให้เด็กมีทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้นที่ถูกต้องสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำสำหรับในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเยาวชนร่วมโครงการประมาณ เก้าพัน กว่าคน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กรมพละศึกษามีแนวทางขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวต่อไป สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้พูดคุยกับอธิบดีกรมพละศึกษา ดอกเตอร์นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ โดยอธิบดีนิวัฒน์กล่าวว่า โครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้เป็นโครงการที่กรมพละศึกษามีความตั้งใจมาก โดยเป็นการฝึกทักษะให้กับเด็กจริงๆ สอนให้เด็กเข้าใจถึงสถานการณ์การเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ และรู้หลักการใช้อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำ ทั้งนี้อธิบดีกรมพละศึกษายังกล่าวอีกว่าเมื่อเด็กมีความคุ้นเคยกับน้ำก็อาจจะมีการต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาต่อไป
พอเด็กได้เข้ามาฝึกว่ายน้ำแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราผมพบก็คือเด็กทุกคนก็จะมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สนใจอยากที่จะมาฝึกว่ายน้ำ ดังนั้นพอมีการแข่งขันอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะเด็กพวกนี้ก็จะเข้าร่วมทำการแข่งขันแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาสู่การเป็นนักกีฬาในระดับเยาวชนและทีมชาติต่อไป
ทั้งนี้คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำห้าแนวทางที่ได้รับจากความเห็นชอบไปพิจารณาดำเนินการ โดยให้กระทรวงศึกษาธิการบรรจุหลักสูตรการเรียนการสอนว่ายน้ำขั้นพื้นฐานเป็นวิชาบังคับในสถานศึกษาที่มีความพร้อมด้านสถานที่และอุปกรณ์ กรณีที่สถานศึกษามีข้อจำกัดด้านสถานที่และอุปกรณ์ให้พิจารณาสนับสนุนงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อสระว่ายน้ำเคลื่อนที่สำหรับเด็กและเยาวชนได้ฝึกว่ายน้ำเพื่อให้มีทักษะการว่ายน้ำและสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ ทั้งนี้ในกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันจะทำองค์ความรู้เรื่องการป้องกันการจมน้ำของเด็กและเยาวชนในรูปแบบสื่อประเภทต่างๆ พร้อมเผยแพร่ให้สถานศึกษาผ่านช่องทางที่หลากหลาย สำหรับกระทรวงดิจิทัล กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกันจะทำสื่อสารและประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูและประชาชนทั่วไป ในการป้องกันและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนจากการจมน้ำ รวมทั้งให้กระทรวงศึกษาธิการกำหนดค่าเป้าหมายและมาตรการในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีทักษะในการป้องกันการจมน้ำ พร้อมติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ทางนี้จะต้องร่วมกันวางแผนและกำหนดพื้นที่เล่นน้ำที่ปลอดภัยสำหรับเด็กและเยาวชน จากนี้ต่อไปคงต้องติดตามการขับเคลื่อนโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ที่กรมพละศึกษาดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพราะทั้งหมดนี้คือความตั้งใจที่จะลดความสูญเสียจากการว่ายน้ำไม่เป็น และอาจต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตนั่นเอง